ครูแตงจากกวดวิชาฮอมพักเชียงใหม่นะคะ วันนี้มีข้อสอบภาษาอังกฤษมาฝากทุกคนเหมือนเดิมนะคะอ่ะข้อสอบข้อนี้นะคะคือ a จุดจุดจุด has spots on its body. A cheetah, B panther, C tiger, D lion ใครที่ได้คำตอบแล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์คำตอบเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะอ่ะทีนี้มาฟังเฉลยจากครูแตงนะคะ a จุดจุดจุด has spots นะคะ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ข้อ A ถึงข้อ D นะคะ เขาบอกว่า has spots คำว่า spots spots นะคะ แปลว่าจุด เติม s เข้าไป แปลว่าจุดหลาย ๆ จุดนะคะ on its body สัตว์ชนิดนี้นะคะ มีจุดนะคะ อยู่บน body ก็คือลำตัวของมันนะคะ ข้อไหนที่มีจุดอยู่บนลำตัวของมันนะคะตามรูปนี้เลยนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในรูปนี้นะคะ ตามลำตัวของมันมีจุดเล็กๆเล็กๆอยู่นะคะ เราเรียกมันว่า cheetah นะคะ ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าเสือชีต้านะคะ เป็นสัตว์บกที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ดังนั้นก็รู้คำตอบกันแล้วนะคะ ตอบข้อ A นะคะ cheetah ทีนี้ครูแตงอธิบายเพิ่มนะคะ ข้อ B panther นะคะ คือเสือดำนะคะ ข้อ C tiger คือเสือโคร่งที่มีลายยาวๆ ลายขวางๆพาดลำตัวนะคะ ส่วนข้อ D lion lion ก็คือสิงโตนะคะอ่ะทีนี้เรามาทวนทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ A cheetah has spots on its body. A cheetah has spots on its body. แปลว่านะคะเสือชีต้าเนี่ยนะคะมีจุดนะคะอยู่บนลำตัวของมันมีจุดหลาย ๆ จุดอยู่บนลำตัวของมันนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แบ่งปันให้คนอื่นได้มีโอกาสฝึกใช้ภาษาอังกฤษผ่านการทำข้อสอบสั้นๆ แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสอนจากครูแตงนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ